นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ปฏิบัติภารกิจในโอกาสเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกง สาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการวันที่ 2 โดยวันนี้เวลา 12 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งตรงกับเวลา 11 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย นายกรัฐมนตรีจะพบหารือทวิภาคี กับนายจอห์นลีคาชิว ผู้บริหารสูงสุดเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ณ ทำเนียบผู้บริหารสูงสุดฮ่องกง ในประเด็นการส่งเสริมความร่วมมือ ซึ่งไทยเปิดประเทศและพร้อมรับนักลงทุนและภาคเอกชน ตลอดจนยินดีรับฟังคำแนะนำและข้อคิดเห็น พร้อมขอให้เชื่อมั่นและมั่นใจว่ารัฐบาลไทยเตรียมพร้อม และมีแผนรองรับสำหรับขั้นต่อไป และพร้อมให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกแก่ภาคเอกชนอย่างเต็มที่ ดังนั้นการเดินทางมาฮ่องกงในครั้งนี้ เชื่อว่าจะได้ประโยชน์อย่างมาก
ก็คงจะมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับที่จะตามมา แล้วฮ่องกงเองก็เป็น gateway to China ด้วยเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ เมื่อกี้ก็คุณเบอร์นาร์ดซึ่งเป็นญาติกับคุณชาติสิริโสภณพานิชที่แบงก์กรุงเทพก็บอกว่ามีบริษัทรถ EV จากจีนติดต่อผ่านเข้ามาอยากลงทุนในเมืองไทยเนี่ยก็เป็นต้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับประเดี๋ยวก็จะประสานต่ออีกทีหนึ่งก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็ผมเชื่อว่ามาคราวนี้ได้ประโยชน์เยอะมากขนาดนี้ขนาดกรุ๊ปเล็กก็ looking forward ที่จะมีพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเจอกับผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงก็เหมือนกับติดเทียบเท่าผู้ว่านายกรัฐมนตรีของฮ่องกงเทียบเท่าพรุ่งนี้ก็เจอกันจะทาน lunch กัน แล้วก็ดูซิว่าจะสามารถทำอะไรได้บ้างอ๋อแล้วก็ stock exchange เรื่องของตลาดหุ้นเนี่ยเขาก็มีการทำเรื่องของ dual listing คือมา listing ที่นี่แล้วฮ่องกงเพื่อจะเอาเม็ดเงินจากเมืองจีนเข้ามาได้ มาทำที่นี่ได้แล้วเปิดตลาดใหม่ๆได้ ก็น่าที่ต้องทำด้วยนะครับ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีได้โพสต์ TikTok เป็นคลิปวิดีโอการพบปะหารือกับนักธุรกิจรายสำคัญของฮ่องกง ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยดี และนายกรัฐมนตรีได้กล่าวกับนักธุรกิจตอนหนึ่งว่า รัฐบาลนี้แตกต่างจากรัฐบาลก่อน ตรงที่กล้าพูดว่าเน้นส่งเสริมธุรกิจการค้าการลงทุน เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศในทุกภาคส่วนของอุตสาหกรรม ผมธิดาทิพยานนท์รายงานจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกงค่ะ